ทั้งหมด 21 รอบหลุด 3 เด้งไป 5 รอบคุ้มมากๆยังไงก็ได้ถอนนะคะโอ สวัสดีมิตรรักแฟนหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแอดน้อยหนานะคะ ในช่องน้อยหนาพาถอนเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ น้อยหนาก็มีสูตรมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะก็สูตรจะใช้ได้จริงนะคะ ตอนนี้น้อยหนาก็อยู่ที่หน้าเว็บหวยส้มนะคะ เว็บนี้ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า หวยยี่กีของเขาเลขไหลดีมากๆเลย เพราะว่ามันไหลยาว ติดต่อกันนะคะ หรือว่าถ้าหลุดไปแล้วสูตรใหม่มาก็ไหลยาวเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ จะเริ่มที่รอบ 115 นะคะ เอารอบ 114 มาคำนวณนะคะ สูตรนี้ก็คือพิกัดล่างหวยส้ม 5 นาทีนะคะ ของหวยส้มก็จะมี 5 นาที 10 นาที แล้วก็ 15 นาทีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบ 5 นาที คิดว่าเร็วไป สามารถเอาสูตรนี้ไปเล่น 10 นาทีได้นะคะ10 นาทีกำลังพอดีนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบมันๆหน่อยก็ 5 นาทีนะคะ แนะนำเลย โอเค สูตรนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็จะเอา 10 ล่างนะคะ บวกกับหน่วยล่างนะ ง่ายๆนะคะ 10 ล่างบวกหน่วยล่าง แล้วก็นับไป 3 ตัวนะคะ เพราะว่าเป็นพิกัดเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ 114 เนาะ 10 ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ 7 บวก 5 เลยเนาะ เห็นไหม7บวก5เลยนะคะ ก็จะเป็น 2 3 4 นะคะ พิกัดเนาะ รอบนั้นคือน้อยหนาจะเล่นเป็นล่า 3 รอบนะคะ แต่ว่าพอแบบมันไปรอบ 3 บ่อยๆ นี้ไม่น่าเล่นนะคะ ต้องอยู่ที่รอบ 1 รอบ 2 ก็คือสามารถหลุดทบได้ในรอบแรกนี่คือกำลังดีนะคะกำลังดีเนาะอ่ะโอเค รอบที่ 105 นะคะ มา 49 นะ มา 49 ก็คือมาในรอบที่ 1 นะคะ 49 นะ ก็มาในรอบที่ 1 นะคะ น้อยหนาจัดให้แป๊บหนึ่งนะคะ จะได้แบบดูง่ายๆนะคะ จะได้ดูง่ายๆเนาะ จะได้ดูง่ายๆ ตั้งแต่รอบที่ 115 นะคะ ต่อไปนะคะ 116 นะคะ เอา4บวก9เลยนะ4บวก9เลยนะคะ ก็เป็น 3 4 5 3 4 5 นะคะ ผลรอบที่ 116 มา 3 4 มาในรอบที่ 1 นะคะ มาในรอบที่ 1 นะคะ 3 4 มาเด้งด้วยนะคะ ใส่เด้งไปด้วยนะคะ เพราะว่า พิกัดนี่มันดีตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราได้เด้งง่ายๆเลยนะ แล้วก็สามารถแบบเอาไปแทงแตก 3 ตัวได้ด้วยเช่นกันเนาะ โอเค รอบถัดไปนะคะ3บวก4เท่ากับ 7 ค่ะ 7 8 9 นะคะ 7 8 9 รอบที่ 117นะคะมา34หลุดนะคะต่อไปรอบที่2ค่ะมา07นะแสดงว่ามารอบที่2นะคะ07 07นะคะรอบนี้ก็เข้านะคะรอบถัดไป7บวก0นะคะเท่ากับ7เท่ากับ7นะคะก็7 8 9เหมือนเดิมนะคะ ผลรอบที่119นะคะมา72เนาะ รอบนี้ก็มาในรอบที่1นะคะ มาในรอบที่1นะเข้านะคะรอบถัดไป7บวก2เท่ากับ9ค่ะ901นะ รอบนี้มา90นะคะมาเด้งอีกแล้วนะ มาเด้งนะคะมาในรอบที่1ก็ใส่สถิติเด้งเข้าไปนะคะรอบถัดไปค่ะ9บวก0เท่ากับ9เหมือนเดิมค่ะ901ผลมา30นะคะ มาในรอบที่1เหมือนเดิมเนาะมาในรอบที่1เหมือนเดิมนะคะก็เข้านะรอบต่อไป3บวก0เท่ากับ3ค่ะ3 4 5นะคะรอบนี้มา32นะคะเลข3มานะ เลข3มานะคะ โอเค รอบถัดไปค่ะ3บวก2เท่ากับ5ค่ะ5 6 7นะคะ5 6 7รอบนี้มา25นะคะมาในรอบที่1เหมือนกัน25นะคะ ง่ายๆเลยนะคะเข้ารัวๆนะรอบถัดไป2บวก5เท่ากับ7ค่ะ7 8 9ค่ะ รอบนี้มา90นะคะลืมบอกนะคะเว็บนี้ ตองเข้ามาบ่อยมากๆเลยนะทั้งตองทั้งเบิ้ลคือมาบ่อยมากๆอันนี้ ไม่ได้อวยนะอันนี้พูดจริงๆนะคะใครดักตองชอบตองนี้คะก็ไปตามกันได้นะคะหรือว่าไปลองทดสอบดูก็ได้เนาะรอบถัดไปค่ะ9บวก0เท่ากับ9ค่ะ901เนาะผลมา90นะคะผลมา90เห็นไหมคะวิธีการสังเกตตองเห็นไหม วนหน้าวนหลังนะคะเห็นไหมคะมันเริ่มมา9030รอบนี้ก็มา9030คือมันวนมาเนาะ รอบที่125ค่ะมา90เด้งอีกแล้ว มาเด้งอีกแล้วนะคะ90โอเครอบถัดไปค่ะ9บวก0เท่ากับ9ค่ะ901มา30นะคะรอบนี้เลข0ก็เข้านะ เลข0ก็เข้านะคะ รอบถัดไปค่ะ3บวก0เท่ากับ3ค่ะ3 4 5ผลมา56นะคะผลมา56รอบนี้เลข5มานะคะยังเข้าอยู่นะ รอบถัดไป5บวก6นะคะเท่ากับ11เนาะก็เป็น1 1 2 3นะคะ ผลมา82นะคะ82ก็แสดงว่าเลข2เข้านะคะเลข2เข้านะคะเด้งแล้วเด้งอีกเนาะ รอบถัดไป8บวก2นะคะเท่ากับ10ก็จะเป็น0ค่ะ0 1 2นะคะ เห็นไหมคะรอบนี้มา13นะเลข1ยังเข้านะคะ เลข1ยังเข้านะ ถือว่าแบบยังถือว่าเข้าดีนะคะ รอบถัดไปค่ะ1บวก3เท่ากับ4ค่ะ4 5 6นะคะ หลุดนะคะ รอบที่130ค่ะ ไป131นะคะ มา57นะคะ มาในรอบที่2นะคะ ถือว่าเข้านะคะ เลข5มานะ รอบถัดไป5บวก7นะคะ เท่ากับ2ค่ะ2 3 4 1 3 2หลุดนะคะ ไปที่133ค่ะ มา12นะคะ รอบนี้เลข2เข้านะคะ มาในรอบที่2เนาะ ก็ถือว่าเริ่มหลุดนะคะ เริ่มหลุดนะคะ ตอนนี้133เราจะไปอีกสัก2รอบนะคะ อีกสัก2รอบนะ ไม่รู้ว่าจะยังเดินดีอยู่หรือเปล่า ไปต่อรอบที่134นะคะ1บวก2เท่ากับ3ค่ะ3 4 5นะคะ134มา35นะคะ มาเด้งนะ มาในรอบที่1นะคะ เด้งนะ ใส่เด้งนะคะ รอบถัดไปค่ะ3บวก5เท่ากับ8ค่ะ890นะคะ โอ้โห รอบที่135คือรอบสุดท้ายนะคะที่เราจะเทสมาเด้งเหมือนกันนะคะ มาเด้งเหมือนเดิมนะ มันเด้งบ่อยมากๆ ส่วนมากแบบมันไหลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมา90เพราะว่ามันวนตองค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในรอบที่ใกล้ๆตองแล้วก็ เบิ้ลบ่อยมากๆนะคะ เบิ้ลบ่อยมากๆนะคะ รอบนี้ก็ถือว่ามาเด้งอีกแล้วนะ ดูนะคะเพื่อนๆ เด้งบ่อยมากๆเลยนะคะ เด้งบ่อยมากๆ เด้งไป5รอบนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21รอบนะคะ 21 รอบหลุดไป3รอบนะเพื่อนๆ หลุดไป3รอบนะคะ ถือว่าเข้าอยู่ประมาณ18รอบนะเพื่อนๆ ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็มีเด้งตั้ง5รอบนะเพื่อนๆ เด้งตั้ง5รอบเข้าไป18รอบนะคะ หลุดแค่3รอบเนาะ ทั้งหมด21รอบหลุด3เด้งไป5รอบคุ้มมากๆ ยังไงก็ได้ถอนนะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบนะคะ หรือว่า กำลังดูเลขอยู่แล้วสูตรนี้มันเข้านะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ก็จะมีคลิปมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ เป็นคลิปสูตรทุกหวยเลย ตั้งแต่ยี่กียันหวยหุ้นหวยรัฐบาลมีหมดนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ